นี่ครับ ปัญหาของร้านอาหารไม่มีที่ให้กิน ไปส่งลูกสาว ไปหาลูกสาวซื้อของซื้ออาหารเสร็จ ก็ไม่ได้ทาน ส่งลูกสาวลูกสาวก็ขึ้นหอ พ่อมันก็ไม่ได้กิน ตอนนี้บ่าย 2กว่าแล้ว หิว ก็เลยต้องมานั่งกินในรถ ปัญหาโควิด มันกระทบ ทั้งโรคร้าย ชีวิตประจำวัน และความเป็นอยู่โดยรวม มหาวิทยาลัยโรงเรียน ก็ไม่มีใครไปเรียน เรียนก็ต้องเรียนออนไลน์ จะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็อยู่ที่นักเรียน ปัญหาเยอะจริงๆโควิด และมันจะอยู่กับโลกนี้ไปอีกนาน เราจะป้องกันยังไงให้ถาวรและรักษามันได้ มันก็เหมือนโรคซาร์โรคอะไร HIV อะไรทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้นในโลกนี้ครับ ขอให้ทุกคนระวังด้วยครับ